ค่ะ
อาการของเราหลังจากที่แบบบอกเลิกไปเรียบร้อยแล้วเป็นยังไงบ้างคะ
ก็หนักมากค่ะ คือก็ถึงเป็นซึมเศร้าเลยอะค่ะ
อืม อ๋อค่ะ
อืม
ใช่
ที่บ้านล่ะคะลูกสาวของฉันเข้าสู่ถึงภาวะแบบโหมดซึมเศร้าเพราะว่าเลิกกับแฟนที่บ้านว่ายังไงบ้างคะคุณพ่อคุณแม่
ก่อนหน้านั้นตอนที่เราคบกับคนคนนี้ที่บ้านโอเค
คือตอนที่คบกับเขา จะไม่ค่อยได้เจอที่บ้านเท่าไหร่ค่ะ
ค่ะค่ะ
เพราะเราใช้เวลาอยู่แต่กับแฟน
ใช่ค่ะ
ค่ะ
ถามว่าเขาโอเคไหม เขาโอเคกับสิ่งที่ ลูกเลือก
อืม
แต่ถ้าถามว่าเขา
เห็นด้วยไหม
เห็นด้วยไหม ตอนที่เลิกกันเขาบอกฉันรอวันนี้มา5 ปีละ
โอ้เหมือนจุดพลุเลยเหรอคะ
โอ้แต่จริงๆพอมองย้อนกลับไป5 ปีมันนานมากนะ
ค่ะ
นานค่ะ
นานมากอืม
แต่ก็ถือว่าเป็น5ปีที่เราได้ใช้ทุกสิ่งทุกอย่างของการเป็นคนรักคนหนึ่งไปหมดแล้วเหมือนกัน
ใช่ค่ะ
อืม
ณตอนนั้นนะคะ
ค่ะ ค่ะ
อืม
แต่
แล้วไงคะ
อ่ะ
ค่ะ
อาการ
อาการของการอกหักของเราเป็นไงบ้าง
ร้องไห้
ก็คือเหมือนเราแค่รู้สึกว่า ตอนนั้นน่ะเรา มี comfort zone คือเขาอะไรเงี้ย
อืม
แล้ววันนี้เขาไม่อยู่แล้วคือเราจะไปพูดกับใครล่ะ
อืม
อืม
เราจะไปอธิบายยังไงให้เพื่อนฟังแล้วเขาจะเข้าใจเพราะว่า คือเวลาที่เราไม่ว่าเรื่องเล็กเรื่องน้อยอะไรอย่างเงี้ยเราก็คุยกับเขาใช่ไหมคะตอนนี้เขาไม่อยู่แล้วหนูไม่รู้จะคุยกับใครแล้วหนูอยู่บ้านคนเดียวกับพี่เลี้ยงใช่ไหมคะแล้วก็แมว
อืม
แค่นั้นเลยแล้วก็คือหนูก็ไม่กล้าพูดกับเพื่อนหนูแค่ถ้ามีเรื่องดีๆหนูอาจจะอยากบอกเพื่อนแต่ว่าเรื่องไม่ดีหนูไม่กล้าบอกเพื่อนหนูไม่อยากให้เพื่อนแบบหนักใจหรืออะไรอย่างเงี้ยเราก็เลยเก็บไว้คนเดียวแล้วมันก็เลยเหมือนแบบสะสมสะสมจนเรารู้สึกว่าไม่ไหวแล้วแล้วเราก็เลยบอกเพื่อนว่า
ค่ะ ค่ะ
รู้สึกเหนื่อยมากเลยไม่ไหวแล้ว
อืม
แล้วเพื่อนก็เลยพาไปหาหมอเลยค่ะแบบมารับไปหาหมอ
ค่ะค่ะ ตอนนั้นร้องไห้หนักหนาขนาดไหนคะ
ก็คือพอแม่บ้านหลับใช่ไหมคะ ก็คือร้องไห้จนหลับไปเลยค่ะ
ช่วงแม่บ้านหลับก็เป็นช่วงร้องไห้ของหนู
ก็หลังจาก4 ทุ่มอะค่ะ
ต้องรอหลัง4 ทุ่ม
ใช่
เพราะ
<laughs>
เพราะว่า
แม่บ้านหลับ4 ทุ่มเงี้ย
คือระหว่างแม่บ้านอยู่ฉันจะต้องยัง
ใช่ ปกติแม่บ้านอยู่ปกติไม่เป็นไร
อืม
อ๋อ
รอเวลา
พออยู่คนเดียวเราถึงจะแบบเป็นตัวเอง
ทำไมคะกลัวเขาไปบอกคุณพ่อคุณแม่หรือกลัว
ใช่ค่ะ
ค่ะในช่วงนั้นเรามีงานอยู่ด้วยหรือเปล่าคะ
อืม
ช่วงนั้นมีค่ะถ่าย
แล้วหนูแยกโหมดยังไง
ยากมากๆเลยค่ะเพราะว่า เหมือนละครไทยมันก็ต้องมีฉากร้องไห้อะไรอย่างเงี้ยพอหนูร้องไห้แล้วหนูแบบ
ค่ะค่ะ
เหมือนมันไม่พอคัดแล้วหนูไม่
ไม่หยุด
หยุดไม่ได้
สามารถหยุดได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
คือที่เหลือหลังจากนั้นเนี่ยคือเรื่องของตัวเองแล้วใช่ไหม
ใช่ค่ะ
อืม
มันแบบเหมือนพอมันได้ปล่อยอ่ะมันอยากปล่อยอีกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ในจุดที่เราบอกว่าเรารู้สึกเหมือนกับว่าเราเป็นซึมเศร้าขอถามตรงๆนะเพราะว่าเรื่องนี้มันเป็นเรื่องที่ละเอียดอ่อนมาก
อืมค่ะ
ค่ะ
ตกลงเราแค่รู้สึก เศร้า หรือเราเป็นซึมเศร้า ในตอนนั้น
ตอนแรกหนูคิดว่า คือเหมือนถ้าเป็นอะ เราต้องไปหาหมอก่อนใช่ไหมเราถึงจะรู้ว่าเราเป็นหรือไม่เป็นใช่ไหมคะแต่ในหัวหนูรู้สึกว่าทำไมมันผิดปกติเพราะปกติหนูเป็นคนที่มีความสุขเป็นคนที่แบบอะไรก็ได้มันเป็นแบบ
ค่ะ
เห็นท้องฟ้าเห็นแมวเห็นหมากระดิกหางแล้วก็ happy แล้วอะเรา enjoy เราทำอะไรเราก็สนุกกับทุกอย่างใช่ไหมแต่ณช่วงนั้นเรารู้สึกว่าทำไมมันเศร้าจังดูการ์ตูนก็ร้องไห้ทำอะไรก็ร้องไห้แล้วคือชิปก็เลยถามตัวเองว่าที่ร้องไห้อยู่เนี่ยร้องไห้เพราะอะไร
อืม อืม
ก็ตอบไม่ได้ค่ะเหมือนมันแค่อยากร้องไห้ทั้งที่
ค่ะ
ถามตัวเองว่ามันร้องไห้เพราะว่าเราเลิกกับแฟนหรือเปล่าเพราะเราเสียใจหรือเปล่าเพราะเราคิดถึงเขาหรือเปล่าแต่คำตอบมันคือไม่ใช่ค่ะคือเราเลือกที่จะแบบ เดินออกมาแล้วเราเลือกที่จะตัดสินใจแบบนั้นแล้วแต่ทำไมเราถึงเศร้าเราไม่เข้าใจ
ค่ะ
ก็เลยไปหาหมอแล้วพอคุยกับหมออะค่ะ ก็สรุปว่าเป็นซึมเศร้าค่ะ